สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Watch My Channel
Watch
Watch My Review ถูก
Watch My Review
ครับ
ต้อง
รีวิว
วิวใน
วันนี
หนังอังคารนี้
้
ครับมีอะไร
วันนี้
ทำไมนะคะ
พี่ไว้
ไว้เนี่ยเขาได้ไปมีโอกาสไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ม
ครับ
อ่
คร
า
ั
า
บ
และเขาก็เลยอยากจะมารีวิว เพราะว่าเป็นเรื่องที่เขาเนี่ย
ชอบม
รู้สึก
อินมาก
อินม
าก
ใช่ชอบมากคือเป็น
าก
บอกว่าไว้ดูคนเดียวนะ
แฟนมาเวล
เขายังไม่เคยดู
ไม่มีใครดูเลย
จริงจริง
เยอะมาก
คือเราอ่ะเป็นแฟน MARVEL แล้วแบบอยากดูเลยจริงๆวันที่วันที่เข้าโรงเลยอ่ะคือไม่ว่างก็เลยวันถัดไปแล้วก็เลยบอกว่าเออพอดูเสร็จแล้วก็เลยชวนเพื่อนๆแบบเออมารีวิวเผื่อเพื่อนๆอยากไปดูกันอะไรเงี้ย
อืม
สถานการณ์ตอนนี้เริ่มไปดูได้แล้วนะคะทุกคน ใครอยากตามไปสนับสนุนก็ตามไปดูในโรง่ภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านเนาะฝากด้วย
ใช ครับ
จ้า
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ต้องกลัวการ spoil ใด
ใช
ไม่ spoil
่
ๆเราไม่ spoil แน่นอนนะคะ เป็นการรีวิว
อืม
เล่าสู่กันฟ
ว่ามันมีความน่าสนใจัอะไรยังไง
ง
ถูก
ยังไง
เผื่อใครฟังแล้วอยากไปก็ตามไปสนับสนุน
ต้อง
อืม
ต้นฉบับกัน
ใช
ครับ
ได้
่
ครับก็คือชื่อเรื่องว่า
จ้า
Shang-Chi The Legend of Ten Rings นะครับ
อ่
อ๋อ
ชางชี
อ๋
า
ก็คือ
Legend of Ten
อ
ของ
ของ MARVEL เหรอ
ของใช่ของ
Rings
MARVEL ครับคือจะบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับที่เป็นฮีโร่เอเชีย
เป็นค่ายมาเวล
อ่
อื
คน
า
ม
แรกในในจักแบบ
อืม
จักรวาลมาเวล
จักรวาล MARVEL อะไรแบบนี้ซึ่งคือเขาก็เลือกตัวละครเป็นตัวละครที่เป็นคนจีน
อ่
อืม
อืม
า
เออคนจีนคือคนจีนคนนี้คือเขาให้ความเกี่ยวกับเรื่องแบบ hint เกี่ยวกับเรื่องของกังฟู
อ่
อืม
เออการต่อสู้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
า ครับ
อืม
เราเราก็ขอพูดคร่าวๆกันเอาจริงๆหนังขมวดปมเลยนะก็ง่ายๆก็คือเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของตัว shangchi
อืม
คือ shangchi คือเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีครอบอยู่ในครอบครัวเป็นมาเฟีย
อืม อ่
แต่
อืม
า
ว่าจริงๆแล้วคือเขาหลบหนีมาคือบอกว่าเขาหนีมาใช้ชีวิตในที่อเมริกาคือเป็นเด็กขับรถ
อืม
อ่าเด็ก
คือจริงๆครอบครัว
เด็กรับ
เด็กรับรถ
background
รับรถ
เด็กเด็กรับรถไปจอดอะ
อ่
อ่า
อ่า
า
feel นั้นเลยอยู่หน้าโรงแรมแล้วค่ะไปจอด
รับรับพวงกุญแจ
อ๋อ valet
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีเพื่อนสนิทก็คืออาคาฟีน่า
parking
อะควา
อ่
จำอาคาฟีน่าได้ไหม
ฟีน่า
าอควาฟีน่า
เราขอจำ อาคาฟีน่าคนที่เล่นเรื่องเล่นเรื่องเอ่อ
ควาฟีน่า
Asian Asian Crazy Rich
อ่าอ่าอ่าจำได้จำ
Crazy
อ่าอ่า
ได้ Crazy Rich Asian ใช
เอ Crazy Rich Asian เรื่องนั้นเขาจำที่ไม่ได้ที่มันสลับกัน
่
ค่ะ
สลับคำคือคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ character ชัดมากเป็นคนแบบเด็กปั่นๆตลกตลกเป็น
อืมอืม
อืม
อ่า
เป็นผู้หญิงที่แบบว่าอาคาฟีน่าแบบฮ่าเป็นเด็ก
อ่าอควาฟีน่าเออ
อืม
character ชัดคือพูดถึงอาคาฟีน่าคือจะรู้เลยว่าเป็นเล่นแบบไหนซึ่งบทบาทเขาในเรื่องก็เป็นคนแบบนั้นที่เป็น
ครับ
อืม
เพื่อนสนิทของตัว
shangchi
ฉันฉี
shangchi อะไรอย่างเงี้ยคือช่าง
อืม
shangchi เนี่ยตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเลยอะคือบอกเลยว่าดราม่าหนักมากหนักตั้งแต่การแบบ
อ่า
beauty charming เลย
อ
โอ
เออ้คือที่เขาบอกว่าไม่เห็นจะหล่อเลยไม่เห็นจะนู่นจะนี่แต่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบตั้งแต่โปสเตอร์ออกมาเลยนะคือบอกเลยว่าแบบชอบเพราะรู้สึกว่าคือด้วยความว่าฮอลลีวูดอ่ะคือเขาอ่ะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของตัวหน้าตารูปลักษณ์สักเท่าไหร่สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของตัว
ืม อืมอืม
ของการแสดง character ให้มันเหมาะสม
character กับตัวที่เหมาะมากๆว่าคือจะเอาใครมามาเล่นใน
อืม
มาถ่ายทอดอืม
ตัวบทนี้แล้วการการที่จะเข้ามาเล่นคือเขาผ่านการ cast ค่อนข้างหนักมากๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วคนที่เป็น casting คนเนี้ยคือเป็นคนที่เลือกเอ่อโรเบิร์ตที่เล่นเป็นเอ่อ กัปตัน ไอเนี่ยไอรอนแมน
ไอรอนแมนหรือเปล่า
เออ
ขอโทษขอโทษ
อ่า
เออ
ไอรอนแมนแล้วก็กัปตันอเมริกาสองคนสองคนนี้ที่เลือกมาแล้วสองคนนั้นก็เคยโดนดราม่าว่าแบบว่าทำไมถึงเลือกสองคนนี้มาที่ไม่เหมาะแล้วตอนนั้นแรกๆ
ครับ อ่า
อืม
ตอนที่เข้ามาเป็นเลยไอรอนแมนก็คือบอกว่าคนนี้แบบไม่เหมาะเลยนู่นนี่นั่นไม่ดังนู่นนี่นั่น
อืม
แต่เราชอบเขามากเลยนะ
แล้ว แล้วแล้วตัว
ใช่ตอนนี้ก็คือแจ้งเกิดจริง
ใช
อืม
ใช่แล้วตัวกัปตันอเมริกาก็โดนเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขา
่
ๆอืม
เล่นเรื่องเอ่อ Fantastic Four และ
อืม
อ่า
character คือค่อนค่อนข้างต่างมากกับตัว
อ๋อใช่
อ่าอ่า
อืม
นี้อะไรเงี้
อ่าคิด
อืม
ยก็คือดราม่าแล้วซึ่งคนเนี้ยก็พวก
ออก
casting คนเนี้ยเป็นคนเลือกมาเหมือนกัน
อื
อืม
แล้วรู้สึกว่าเขาอะถ้าเกิดใน
ม
ตาถึง
เรื่องอะ บอกเลยว่าไม่ติดอะไรเลย
อืม
อืม
เขาคือดาวที่แบบผุดขึ้นมาใหม่แน่นอนถ้าเกิดเพื่อนถ้าใครเป็นแฟน
อืม
MARVEL อะแล้วทุกคนจะติดภาพความเป็นแบบ โอ้โห ฮีโร่หนักมากคือ
อืมอืม
เออ
ทุกอย่างต้องแบบใส่หนักแต่เรื่องเนี้ย
เอฟเฟกต์กระจาย
บอกเลยแบบกระเทยชอบ
เอ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
แนวชีวิตเหรอเป็นแนวยังไงอ่ะ
มึงเหมือนดูหนังจีน
อื
อ่
อืม
อ๋อ
า
ม
การต่อสู้เขาจะเป็นแบบ
อ๋อ
มีความสวยงามมีความอ่อนช้อยเหรอ
อ่อนช้อย
ก็เธอชอบเลย
แค่แค่ซีนที่ตัวเอ่อเหลียงเฉาเว่ยเหลียงเฉาเว่ยก็คือเหลียงเฉาเว่ยเนี่ยคือจะเป็นตัวที่เริ่มเดินเรื่องเราบอกเลยว่าตัวเนี้ยเด่นมากใน
อืม
คนเล่าเรื่องเหรอ
เรื่องคือเป็นคนเล่าเรื่องเลยคือเขาอะเริ่มต้นจากเขามี Ten Rings แล้วเขาแบบชนะแบบมาทุกทุกเจ็ดย่านน้ำเพราะว่า
อืม
อืม
สู้กับใครชนะเพราะว่า
อ่า
Ten Rings อันเนี้ยพลังคือถ้าขอโทษนะถ้าจะพูดผิดแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนที่เราอ่านมาเขาบอกว่าพลังอันเนี้ยเท่ากับตัวค้อนของทอเลย
อืม
โอ้
อื
อ่า
คือถือว่าเป็นแบบเป็นเป็นตัว
ม
อ่ะทำพลังทำลาย
ที่แบบ
ที่
พลัง
ล้างหนัก
มีพลัง
พลังสูง
หน่วง
สูง
มากซึ่ง Ten Rings เนี่ยคืออยู่กับใครก็อยู่สู้กับใครก็ชนะหมด
ครับ
อืม
แบบไม่แพ้เลยสักคน
ตัวสุดโกงหนึ่ง
แล้วก็เลยมาเจอมาเจอแม่แม่ของ shangchi แม่ของ
ครับ
shangchi เนี่ยก็คือเจอเจอกันก็เลยแบบว่ามาต่อสู้กันแล้วก็จะตกใจว่า เอ๊ะพลังนู่นนั่นมันก็เลยเป็นความลับว่าทำไมเหตุการณ์ทำไมเขาถึงจะต้องมีความสัมพันธ์หรือมีอะไรต่างๆมาอยากให้ไปดูในเรื่องว่าทำไมเรื่องราว
ทำไมเหลียงชาวเวยถึงกับงานเกี่ยวข้องกับ shangchi ได้และใดๆใช่ไหม
กับแม่กับแม่แม่อะไรเงี้ยเออเหลียงจริงๆเหลียงเฉาเว่ยเนี่ยคือเป็นพ่อของ shangchi
อ
อ๋อ
ื
พ่อของ shangchi เลยคือเหลียงเฉาเว่ยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแบบถ้าถ้าถ้าอยู่ใน
ม
MARVEL ก็คือตัวเด่นเลย
อ
อ๋
เอื อ
ม
อ
คือเพราะว่าแต่คือเขาไม่อยู่ในจักรวาลเดียวกันนะเขาแยกเพราะ
อืม
อ่าอ่าคิดออก
ว่าเขาอยู่ในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเหลียงเฉาเว่ยเราพูดเลยว่าคือเขาอ่ะเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นหนังฮอลลีวูด
อืม อ
อ๋อเหรือเลยเขา
ม
อันเนี้ยเราเพิ่งรู้เพิ่งรู้เหมือนกันเราว้าวมากเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเขาเคยเล่นแล้วเอออะไรเงี้ยเพราะเขาดังมากนะเรารู้จักเขาในหลายๆเรื่องเลยแต่ว่า
เว้ยเหรอ เออเออ ใช่ใช่คิดเหมือนกันเลยเฉยเว้ย
อืม
พอพอมาดูเรื่องเนี้ย มาดูแล้วแบบไม่ติดเลยคือเหลียงเฉาเว่ยคือ เหมือนคนเล่นฮอลลีวูดมาแล้วสิบเรื่อง
อืมคิดออก
อันเนี้ยคือถ้าเกิด
อืม
การแสดงเขาปังมาก
หนัก เอ็ม วีพีในเรื่องทั้งหมดเลยนะเหมือนเขาปูเรื่องด้วยแหละแล้วความแบบสเกลความเด่นเราให้เหลียงเฉาเว่ยเลยตอนเนี้ยเหลียงเฉาเว่ยคือโคตรหล่อโคตรเท่
อืม
daddy มาก
โอ้ยังรออยู่ยัง
อืม
daddy คือยังหล่ออยู่เลยแล้วคือเขาแบบดีอ่ะแล้วคือเราบอกเลย
รออยู่
อืม
ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เราแบบพูดถึงความรู้สึกแล้วกันกับการหลังดูเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูอ่ะแล้วตัดสินใจอยากจะดูไหมอ่ะเราบอกเลยอยากให้ดูเพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เขาเอาวัฒนธรรมของความเป็น
อืม
Asian เข้ามาได้ค่อนข้างที่บอกเลยว่า เราว่ามันเป็นการบ้านหนักสำหรับอเมริกาหรือเป็นคนที่เป็นคนโซนโซนที่เป็นแบบ
คนฮอตเออเออเออ ต่างชาติ ทางเวสใช่ไหม
ฮอลลีวูดเหมือนกัน western มากๆเพราะว่าคือด้วยความว่าเขาอะ มีความต่างในเรื่องของวัฒนธรรมสูงคือบ้าน
อืม
Asian อย่างบ้านเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีความพิธีรีตอง
อ่
อ่า
อืม
า
มีการวัฒนธรรมการหนึ่งสองสามสี่
เป็น high context อืม
step pattern ของ culture อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบ้านเขาจะมีความแล้วเขาให้ความแตกต่างด้วยค่อนข้างในหนังค่อนข้างดีมากคือพออยู่อเมริกาปุ๊บเขาเขาเป็นคนค่อนข้างฟรีอะทำได้กันได้ทำนู่นนี่นั่นนู่นนี่แต่พอมาอยู่ใน
อ่า
Asian จะมีความเป็นแบบ
พิธีรีตองเนอ
พิธีรีตองต่างๆแล้วเขาใส่
อืม
hint ของความเป็น Asian ได้ค่อนข้างแบบเหมือนไม่ใช่การบ้านหนักของเขาเลยอะ
อืมอืม
อืมคือเขาทำ
เรารู้สึกว่ามันว้าวตรงนี้
การบ้านมาอย่างดี
ทำกันบ้านมาอย่างดี
เราเรารู้สึกว่ามันดูเป็นการบ้านที่เขาดูเหมือนเขาเตรียมพร้อมมาทุกๆอย่างเลย
ข้อมูลเป๊ะ
อืม
เออในเรื่องของ detail ของความเป็น
research ปัง
Asian อะไรเงี้ยเราว่าดีมากเขาใส่มาจนทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหยิ่งแค่ตัว texture การพวกการการแสดงอะ
อืม
อืม
คือแบบพวก acting การแสดงคืออย่าง MARVEL ส่วนใหญ่จะดุดันมากจะใช้พลังดุมปังไอ้ปังอย่างฮัก
อืม
อืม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 
เนี้ยคือ สุดสุดปังใช่ไหมแต่พอมาเป็นตัวเหลียงเฉาเว่ย shangchi หรือแม่ของ shangchi เนี่ย
อืม
คือจะมีความแบบ
อ่อนช้อยช
เออ
ปั้นแบบมีความผิวอะและยิ่งจากซีน
พริ้วไหว
teaser อะคือเป็นแบบเป็นใบไม้ที่เป็นแบบ
เอ
อื
หมุน
อ
ม
เป็นวงล้อมคือจีนมากเหมือนกูดูหนัง
กระเทยกรีดกระเทยกรีดว่าเออ
เหมือนกูดูหนังจีนที่มีความ contemporary อะ
เออเออ เออ
เออ
อืม
เออ
เข้าใจปะคือเหมือนเอาเอาหนังพีเรียดจีนเรื่องหนึ่งมา contemporary มาเป็นแบบในยุคปัจจุบัน
อืม
อื
feel
อืม
ม
นั้นเลยเรารู้สึกว่ามันว้าวสำหรับ MARVEL มากแล้วคือเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นแบบอะไรที่มีความพลิ้วไหวมากมายหรืออ่อนช้อยในเนี้ยคืออ่อนช้อยส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือตัวทีน่าอาทีน่า
อืม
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 อาทีน่าก็คืออาจจะมีความสู้ของผู้หญิงเนาะคือจะมีความแต่ก็ไม่ได้แบบหวานอ่อนช้อยแต่มีความดุดันแต่อันเนี้ยให้เลยแล้วเราให้ของความเรื่องของตัวเส้นเรื่องที่ค่อนข้างแบบ
อืม
หนัก แน่นมากแล้วปูเรื่องมาได้ดีมากอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออแบบรู้สึกว่าถ้าใครแบบตัดสินใจว่าจะไปดูจะเสี่ยงจะดูไหมไปดูไปดูอะเราว่าแนะนำแนะนำ
แนะนำ
อืม
อย่างเราอะเราไปดูไปดูซีธรรมดาเหมือนกันแต่คือเขาค่อนข้างห่างกันมากคือสองที่เว้นที่หนึ่งเลยนะ
อืม
อืม
เออสองที่เว้นที่หนึ่งเงี้ยคือเราแทบจะไม่ได้เจอใครเลยด้วยซ้ำเราเราว่าปลอดภัยค่อนข้างปลอดภัยเหมือนกันอะไรเงี้ยสำหรับในตัวโรงหนัง
อืม ตอนนี้เขายังห้ามแบบให้เปิดหน้ากากออกมากินอะไรด้วยใช่ไหม
โนไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนตอนนี้เขาห้ามมาทุกคนน่าจะโอเคนั่งอยู่ในห่างๆกัน
ใช่แล้วทุกคนก็คือ ทุกคนทุกคนก็คือรู้ทุกคนต่างกันกลัวกันเองนั่นแหละทุกคนก็คือ
เออไม่ถอด
ให้
ป้องกัน
หนึ่ง
ความร่วมมือค่อนข้างสูงมากอะไร
ซึ่งกันและกัน
อืม
อย่างเงี้ยแล้วแบบเออทุกอย่างมันแบบค่อนข้าง
ทุกคนอยากกลับไปก็ไม่อยากให้มันมาปิดอีกแหละแบบ
ใช
ใช่
ด้วยความ
่
จริง
ใช่
ใช่
ด้วยความแบบการดูหนังฟอร์มใหญ่ขนาดเนี้ยบางทีมันควรดูในโรง
อะไรแบบนี้
ใช่ใช่
ไง
ใช่ดูในโรงแล้วมันให้
เนาะ
ทุกคนคิดออกไหม
อารมณ์อีกอีกอันหนึ่งคิดถึงโรงหนัง
บางทีมันแบบ
อืม
มาก
เออเราก็คิดถึงนะแบบ
จริง ไม่ได้เข้าไปดูจนจำไม่ได้แล้วว่าล่าล่าสุดคือเรื่องอะไร
แล้วฟอร์มใหญ่ขนาดเนี้ยหนัง MARVEL ทุกเรื่องก็ดูในโรงมาตลอดอ่ะ
จริง
โอ้มันต้อง
ใช่เออ
จริง
มีแบบหลายๆ element น่ะในโรงหนังแบบ
ในความรู้สึกเราเรารู้สึกแบบตอนแรกเศร้ามากที่มันยังเป็นโควิดอยู่แล้วแบบเราเป็นแฟน
อืม
MARVEL เราชอบ MARVEL มากแล้วคือถ้าเกิดไม่ได้ดูในโรงเราจะรู้สึก fail เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะดูในโรงก่อนมันจะได้อรรถรสมากๆ
อืม
เออ
เข้าใจปะ
อืม
surround
การดูหนังในในโรงมันจะได้ความแบบ
เต็มที่ของทุกอย่าง
surround รอบเสียงเสริง
ทุกอย่างอะ
surround
อะไรมันแบบ
กราฟิกต่างๆมันก็ไม่ดีเท่าทีวีบ้านแบบทีวีบ้านเราก็ไม่ได้ดีเท่าโรงหนังอยู่
ภาพเอยอะไรเอยเนาะ อืม
ใช
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
่
อืม
เออแล้วแล้วด้วยความว่าพอดูอันเนี้ยแล้วมันมันอิ่มมากมันอิ่มจนแบบรู้สึกว่าแบบมันจุใจกระเทยอย่างเรามาก
เอ
เออเออ
คือความแบบ
อ
คิดออก
ความชอบอะไรแบบจีนๆความอะไรแบบ
เออเออ
ผิวไหวนู่นนี่นั่น
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ท่าทางต่าง
จินตลีลาหนึ่ง
แล้วรู้สึกแบบเออดีแล้วคือเขาใส่ hint ในความของเรื่องของการเส้นต่อ MARVEL อะ
ๆอืม
ก็ได้หรือถ้าเกิดวันนี้ใครมีคำถามเรื่องของว่าเอ้ยพี่ดูหนังไม่ครบเลยเป็นคนไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ MARVEL อะดูไม่ครบ
เออดูได้
รู้เรื่อง
เราจะดูได้ไหม
ไหมแยกได้ไหม
ไหม
เราบอกเลยว่าดูได้เอาจริงๆถ้าเรื่องเนี้ยไม่ไปต่อกับ MARVEL อะไม่ไปต่อกับจักรวาลเนี้ย
ก็ยังไม่ติดเลยใช่ไหม
ก็ไม่ได้ติดใจเลย
อืม
คือเป็นหนังที่ค่อนข้างหนังครอบครัว
อืม อืม
คือทุกคนมีมิติหนังที่บอกว่ายิ่งความเก็บความเอเชียคือหนังแม่งมีมิติของตัวละครมากอย่างตัวเหลียงเฉาเว่ยอ่ะคือเป็นตัวพ่อที่แบบเป็นตัวลายนะ
อืม อืม
แต่ไม่ได้ร้ายแบบไม่ได้ร้ายทั้งแบบเหมือนเหมือนตัว
หลายมีที่มาที่ไป
เขามีเหตุผลใช่ไหม
ใช่เหมือนเหมือนหนังเหมือนปรมาจารย์ทิพย์มาอย่างเป็นตัว
อ่า
อืม
น้องน้องน้องอะไรนะ
น้องเซียวหยาง
เว้ยเหรอเซี่ยวหยาง
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องเนี่ย
น้องเนี่ย
หล่อน้องเนี่ย
อ่าน้อง
ความน้อง
อืม
เนี่ย
เนี่ยน้อง
คือเขามีความเป็นมาเป็นไป
น้องเนี่ย หรือไม่ใช่น้องเนี่ยสีน้องนี่น้องเมืองเหยา
เมืองเหยา
อืม
เออน้องเมืองเหยาที่แบบร้ายเพราะอะไร
อ๋อ มันมีเหตุผลมาก่อน
ทำ ทำร้ายคนอื่นเพราะอะไรเพราะเหินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วมันแบบมันทำให้เราตอนจบแล้วก็รู้สึกแบบ
อืม
เฮียไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้เลยไม่อยากให้เขาจุดจบเขาเป็นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันรู้สึกเศร้าไปแต่ข้อเสียของมันเรารู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยใส่ข้อมูลเยอะไปหน่อย
อืมอืมอืม
อืม
เยอะมากจนแบบ
อืม
มันมันเลยทำให้เราไม่มีจุดตกตะกอนของความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกแบบเศร้าไปด้วยหรือเสียใจไปด้วยเพราะว่าคือด้วยความว่าบทมันเยอะทุกอย่างทุกตัวละคร
อืม อืม
ถูกยัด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 
มันมีถูกถูกมันแน่นแบบมันเอียดเกินอะแล้วกลายเป็นแบบว่าพอจะเศร้าจะเศร้าเฮียขำแล้ว
อืม อืม
แบบมันมีซีนแบบมีซีนมีซีนตลกแล้ว
อืม
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมปรับ
อ่า
มีความ
อารมณ์ไม่ทัน
เออไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าดูแล้วรู้สึกว่าคุ้มไหมเราเราให้ประมาณแบบ
อืม
เจ็ดให้แปดเลยอะสำหรับเรา
อืม
อืม
นะเราให้เลยเพราะว่าคือคือทำออกมาได้ดีแล้วเก็บ
อืม
hint ของตัวแบบกราฟิกดีมากกราฟิกเรื่องเนี้ย
อืม
โคตรดีดีแบบโคตรโคตรแบบไม่รู้จะพูดยังไงหาจะดีแล้วอะ
คือมาเวลเรื่องกราฟิกคงไม่ต้องไอ้นี่แล้วแหละ
ใช่
ใช่แล้วแล้วแต่แล้วว่าเราอะมาเวลไม่เท่าไหร่แต่สำหรับเรารู้สึกว่าตอนแรกเราเราลุ้นเรื่องของความแบบเอาตัวพวกแบบ
อืม
feel หนังจีนอะมาใส่อะมันจะออกมาเป็น
อืม
MARVEL แค่ไหนหรือจะออกมาเป็นยัง
ฟิวฟิวอะไรอย่างงี้
อืม
ไงวะแต่เขาเอามาใส่แล้วปุ๊บอะ
อืม
มาเวล
บอกเลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติให้กูเลือก main ตอนนี้กูเลือก shangchi
อื
เอ
เออเพราะว่าลิ
ม
อ
อีลิงแม่งเก่งมากอีเทนลิงอะคือโคตรเก่งอะแบบ
อืม พันพลังสุด
อืม
พลังมากคือแบบตอนแรกอะปกติจะเป็น
ยอด
main นี่วันด้ากระเทย
อ่า
อืม
ปะ
อ่าอ่า
วันด้าเป็นกระเทยไงเป็นแม่มด
เป็นอะไรอย่างนั้น
อ่า
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไป shangchi คือฉันเลือกฉางฉี
ฉันซื้อ
ซื้ออันนี้
ได้ชอบ
แล้วแบบตัวละครดีตัวละครทุกคนดีหมดอะไรเงี้ยคืออยากให้เพื่อนๆไปดูเนาะแบบว่าหรือใครดูแล้วก็มาเมาท์มอยหน่อยว่าเออ
อืม
ใช
แบบ
่
มี hint ยังไงอะไรเงี้ยเรารู้แค่
เออ
hint แค่เรื่องเดียวของตัวเพลงไปไปฟังเพลงของตัวเพลงนี้แหละเพลงฉางฉีอะ
อืม อืม
ท่อนที่ สองจุดสองสอง มั้งจะมี hint นิดนึง
ละเอียดมาก
hint ของแบบ hint key ของตัวในเรื่อง Marvel ไปดู
เออ
ได
เออหรือใครเจอ hint อะไรแบบว่าเพราะส่วนใหญ่อะจะชอบมี
้
Easter egg ในทุกๆ
เยอะ
ใช่เยอะ
เรื่อง ของ
เพราะมันจะ
มาเว
มาก
เพราะว่า
Marvel
ลมันมีตลอด
มันจะมีต่อไง
มันมีตลอด
ใช่มี Easter egg เยอะมากคือถ้าเกิดแบบไปรู้หรือใครแบบไปดูเยอะหลายรอบแล้วมาบอกหน่อยเพราะนี่ย่าจะไปดูรอบสองเหมือนกันอะไรเงี้ยเอออยากดูอะไรเงี้ย
อืมโอเ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับตัว
ค
Shang-Chi The Legend of Ten Rings นะคะ
อ้าว
น่าสนใจอยากกลับไปดู
น่าสนใจ
ใช
ในโรงหนัง
จริง
น่าสน่ใจมาก
มึงมึง
รู้สึกว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ห่างหายจากหนังซูเปอร์
มึงชอบ
อืม
แต่
ฮีโร่ไปสักระยะหนึ่งแล้วอะ
ใช่แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการรีวิวหนังที่ฉายในโรงภาพยนตร์
อืม เอ
ใช
บ้า
่
อ
เป็นครั้ง
ครั้ง
ห่าง
แรก
แรก
หายมากมากเลย
หรืออาจจะมีอีกหรือเปล่า
นี่นี่ว่าจะไปดูอีกเดี๋ยวจะนัดผู้ก่อน
เออ เออ
อืม
มาถ่ายงานก่อน
รำคาญ เออจริงไปตัดงานให้
เฮ้ย โอ้
ตัดงานให้เสร็จ
เพื่อนด้วย
วาย
ก่อน
เฮ้ยมองไม่เห็นใครเลยอ่ะ
นั่นแหละค่ะทุกคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าใครอยากตามไปดูก็อย่าลืม
เออ
ใช
ตามไปให้กำลังใจแถ
่
ครับ
วโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่าน
อื
ใช
ม
จริงหอแต๋
คือเราก็แบบ
่
วแตกก็อยากดูนะ
เออ
ว้าย
ร่างทรงร่างทรงอะไร
เอ
เออร่าง
ใดๆ
อ
ทรง
คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนังมันจะฉายแบบมากน้อยในโรงเยอะแยะหรือยังหรือต่างจังหวัดมีหรือ
เนาะเออ
อืม
เปล่าอะไรคือพี่อ้อมไม่แน่ใจ
อืมอืม
แต่ในกรุงเทพเองอ่ะคือเริ่มทยอยมีแล้วเนาะแบบ
แล้วเออมีแล้วเนาะก็มีหลายๆเรื่องที่แบบ
โรงใกล้บ้านพี่อ้อมมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครมีแล้วรู้สึกว่าเออสนใจเบื่อกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงก็ตามไปสนับสนุนได้นะคะ
อืม ได้จ้
ใช่
อย่างน้
า
ครับผม
อยเราว่าคุ้มค่าตั๋วแน่ๆเพราะหนัง MARVEL ยังไงแค่
เนาะ
ไม่ไม่เคย
ดู
จริง
ผิดหวังอ่ะ
แค่ดู production เราว่าก็คุ้ม
ผิดหวังอ่
ใช
แล้วอะแล้วพอ่มาเป็นฮีโร่ในแนวของเอเชียเราว่ามันก็
ะ
น่า
คง
มาก
สนใจ
ใช
มากมากมาก
มันคงเขาเรียกว่าเราคงอินได้ง่ายมากขึ้นหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช
อืม
ถูก
่
ก็ไปหาคำตอบกันในโรงภาพยนตร์นะคะ
ต้อง
จริง
ใช่
ทุกคน
ครับ
ครับผม
หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้ค่ะสุดท้ายในการจากกันก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะครับ
ติดตามพวกเรามาได้อีกสามช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อว่า
WatchWhyChannel
ตรงนี้เลยครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
า
ย
ย
ย